เข้าสู่มินิคอนเสิร์ตลูกชายแห่งชาติไรอัลกาจบัณฑิตแล้วกรี๊ดกรี๊ด ไปกันเลยค่ะ
โอ้ โอ้ ละเนอ แม่ดอกสายหยุดบานเช้า แม่ดอกทองกวาวบานเย็น โอ้ว่าแม่ดอกฟ้า ใหญ่นี่น่าซ่อนเร้น พี่มาคอยเช้าเย็น ก็ยังไม่เห็น ดวงใจ รุ่งอรุณเบิกฟ้าเสียงนกกาเจยแจ้วแววยินมาไกลไกล พี่ก็เริ่มส่งใจไปเจ้าถึงที่ไม่ว่าอยู่แห่งใด หอมกลิ่น ดอกไม้ช่างเย้ายวนใจคล้ายแก้มนวลมนดี ตอนเช้าพี่เฝ้าครวญคอยเนื้อนวลมาแนบหนาว ตอนสายเงียบเหงาโทแม่เงาก็ไม่มีคอยจนถึงตอนค่ำโอ้คนงามป่านนี้ไม่กลับมาเสียทีหัวใจพี่เพรียกหา เมื่อราตรีมาเยือนมองเห็นเดือนลอยเวียนเล่นกับดวงดา รา แต่ยายเจ้าไม่มาลืมแก้วตาลืมพี่แม่มณีหยาดฟ้า เสียงรี รินมาเจ้ารู้ไหมว่าพี่คิดถึงยาใจ คิดถึงพี่บ้างไหมในหัวใจพี่เหน็บหนาวมองเห็นแต่หมู่ดาวคืนนี้เจ้าไปอยู่ไหนใจของพี่แสนห่วงโอ้พุ่มพวงดวงใจพี่จะรอสารไว้ขอให้เจ้ารีบมา เมื่อราตรีมาเยือนมองเห็นเดือนลอยเด่นเล่นกับดวงดา รา แต่ยายเจ้าไม่มาหรือแก้วตาลืมพี่ แม่มณีหยาดฟ้า เสียงรี รินมาเจ้ารู้ไหมว่าพี่คิดถึงยา ไก่คิดถึงพี่บ้างไหมในหัวใจที่เหน็บหนาวมองเห็นแต่หมู่ดาวคืนนี้เจ้าไปอยู่ไหนใจของพี่แสนห่วงโอ้พุ่มพวงดวงใจ พี่จะรอสามไว้ขอให้เจ้ารีบมา โอ้ โอ้ละเนอ พี่มาคอยเช้าเย็น ก็ยังไม่เห็น ดวงใจ สวัสดีครับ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  สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะฮะ อ่า ให้ตื่นเอาให้ตื่นเอาให้ตื่น เอาให้ตื่น นะ เอาให้ตื่นเอาให้ตื่น สวัสดีน้องๆด้วยนะครับ ในน้องๆด้วยในน้องๆด้วย เป็นเหมือนมินิคอนเสิร์ตขนาดย่อม คอนเสิร์ตขนาดย่อม น่ารักดีคิดถึงเมื่อวานก็เจอกันที่สนามบินมาคิดตรงคิดถึง วันนี้พื้นที่อาจจะเต้นไม่ได้มาเสนอดูแล้วก็เลยเอาเป็นเพลงช้า ทั้งหมดเลยมั้งเนี่ยหมดเลยแม่จ๋าเพลงช้าใครหลับสะกิดกันด้วยแล้วกันฮะ เต้นได้เพลงช้าก็เต้นได้เอาแล้วแต่ อยากเต้นเต้นเลยนี่ดนตรี